ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สายประกวดรวมลูกยิงโคตรสวยในฟุตบอลโลกปี 2022 เกมแบบนั้นความกดดันระดับนั้นต้องเอาให้สุดทั้งน้ำหนักและทิศทาง เสียบหน้าต่างยัดเข้าใต้คานจงใจแสกหน้า บางลูกทีมเวิร์กต้องเนียนกริบ และนี่คือลูกยิงสวยโคตรในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ไม่ได้ยึดตามฟีฟ่านะครับ แต่ทั้งหมดนี้มีได้ยอดเยี่ยมอยู่ 1 ลูกไปดูกันครับ ปี 2014 ลูกยิงงามๆในฟุตบอลโลกตกเป็นของฮาเมส โรดริเกซจากโคลัมเบีย 3-4 จังหวะบอลไม่โดนพื้นเลย จนมาถึงฮาเมสพักอกหน้ากรอบในระยะ 20 หลา แล้วก็ตะบันมันไปทั้งอย่างนั้น ลูกนี้ดับอุรุกวัย แจ้งเกิดฮาเมสอย่างเป็นทางการ ที่จริงปีนี้ก็มีเด็ดๆอีกเม็ดครับ โรบินฟานเพอร์ซี่ ที่หอกมาโมงใส่สเปน นั่นก็อร่อยจัดครับ มาปี 2018 ลูกที่เด็ดที่สุดเป็นของเบนจามินปาวาว เขายิงลูกที่เขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเข้าไป โดยเขายิงใส่อาร์เจนตินา นี่คือลูกยิงใส่คู่ชิงที่มาเจอกันก่อนการ ปาวาวปาดมันเข้าไปแบบเฉือนๆบางเจี๊ยบ แต่ก็เนียนกริบครับ มากันที่ 2022 ลูกแรกในสายประกวด เกิดขึ้นในเกมระหว่างอาร์เจนตินากับซาอุ มันเป็นลูกที่ 2 ของเกม และเป็นประตูชัยให้กับซาอุ ซาเลมอันดอนซาลีได้บอลแล้วมุดเข้ามาในกรอบเขตโทษ เขายิงเพื่อฆ่า เขาปั่นโค้งๆ ย้อยๆ งดงามมากครับ เอมี่มาติเนสพุ่งสุดเหยียด แต่ก็ทำได้แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส มันดีพอที่จะต้องจดจำ อย่างน้อยๆ ก็ยิงใส่อาเจน ในความงามเช่นนี้ เขาเล่าให้ลูกหลานฟังได้สบายครับ ต่อมาเป็นเกมกับเยอรมันพบกับญี่ปุ่น นี่คือฝันร้ายที่เยอรมันไม่ทันตั้งตัว และลูกยิงนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 82 เป็นลูกฝังเยอรมันแบบช็อกโลก จังหวะนี้ครับ จากบอลยาวของญี่ปุ่น อาซาโนะดูดบอลลงได้อย่างนิ่มนวลมาก แล้วพาบอลสปีดหนีชลอตเตอร์เบกกองหลังแห่งอนาคตของเยอรมัน ความปราดเปรียวของอาซาโนะจะถึงเส้นหลังอยู่แล้วครับ เขาอัดมันเข้าไปแบบนั้นทั้งที่แทบไม่มีมุม ลูกนี้แรงมันแสกหน้าใส่นอยเออร์จนไม่เกรียม สุดยอดครับ อาทิตย์อุทัย สว่างไสวมีความหวัง ล้มยักษ์ได้จากลูกยิงที่ดุดันนี้ ต่อมาที่เฟี้ยวมากเหมือนกันครับ กับลูกนี้เกิดขึ้นในเกมกับอาร์เจนตินาพบกับเม็กซิโก จากจังหวะไม่มีอะไรจากลูกเตะมุมฝั่งซ้ายที่โรดริโกเดปอลเลือกเล่นสั้นให้กับเมสซี่ ในระหว่างที่แนวรับเม็กซิโกกำลังเมอตั้งรับกันผิดพลาด แล้วเปิดพื้นที่เป็นทุ่งให้กับเอนโซก็เติมขึ้นมารับบอลสเต็ปเท้าของเอนโซนั้น รวดเร็วเขาโยกหลอกจะไปซ้ายกองหลังเม็กซิโก โดนพาโยกจนหลงกลเสียทรงถึง2คน จังหวะยังไม่สุด เขาปั่นด้วยขวาเลย มันผ่านทุกอย่างรวมถึงมือของโอชัวด้วย แล้วเข้าสามเหลี่ยมไปแบบงามหยดย้อย สวยงามมากครับ นี่เป็นประตูแรกของเขาในเกมทีมชาติ ดูอีกครั้งครับ ลูกนี้แสดงให้เห็นว่าสมาธิในเกมเป็นสิ่งสำคัญ จังหวะที่ดูเหมือนไม่มีอะไร มันอาจจะกลายเป็นหายนะก็ได้ครับ ในเกมนี้ลูกแรกของเมสซี่ที่ยิงปลดล็อกในเกมตึงๆนี้ก็ดีงามมากเช่นกันครับ ลูกนี้บอกเลยว่าระดับโลก โอกาสเข้านั้นยากมากครับ หากประเมินจากสภาพแวดล้อม แต่เมสซี่ก็ยิงแบบมั่นใจ ว่ามันต้องเข้าเล็งไปที่หน้าต่างเลย สุดเหยียดครับที่โอชัวจะรับได้ทัน จากอเมริกาใต้มาดูผลงานของแอฟริกาส่งเข้าประกวดกันบ้างครับ กับแวงซองอาบูบากาตัวเก๋าจัดของแคเมรูน ลูกนี้เกิดขึ้นในเกมกับเซอร์เบีย มันเป็นลูกยิงไม่ยอมตายอาบูบากาหลุดกับดักล้ำหน้าของเซอร์เบียมาทั้งแผง ขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่ามันล้ำหน้าหรือไม่ เขาเล่นต่อไปครับ ดึงจังหวะล็อกหลบ tackle ได้อย่างสวยงาม และเขาคิดเร็วทำเร็ว เลือกที่จะยิงไปก่อน ยกบอลข้ามหัววานยามิลินโควิชซาวิชนายทวารของเซอร์เบีย บอลลอยสูงจนเกือบโดนนกแล้วครับ แล้วมันโค้งลงเข้าไปแบบเหนือชั้น พอมันเข้าไปแล้วกลับมีธงขึ้น แต่พอเช็ค VAR แล้วลูกนี้ใส่กิ้งครับ มันเป็นประตู โคตรเท่เลยครับลูกนี้ มันเป็นสกอร์สำคัญที่ส่งให้แคเมรูนฮึดตีเสมอได้ในที่สุด เอเชียกลับมาอีกครั้งครับ ในเกมเกาหลีใต้พบกับบราซิล ในเกมรอบน็อกเอาท์เกมไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วเพราะบราซิลนำห่าง 4-0 ตั้งแต่ในครึ่งแรก ในนาทีที่ 76 เกาหลีใต้ได้ฟรีคิก แล้วลองบอมเข้าไปในกรอบบราซิล ทางแนวรับบราซิลก็เคลียร์กันไม่ขาดครับ เพกซึงโอจับบอลได้ที่หน้ากรอบ เขาแต่งมันเล็กน้อยอย่างใจเย็น แล้วก็บรรจงยิงมันด้วยความเด็ดขาด บอลพุ่งแรงมากครับ เสียบเสาได้อย่างสวยงามดีจริง ๆ และก็เป็นประตูสวยๆปลอบใจครับ เพราะเกาหลีใต้ได้แค่ลูกเดียวจากในเกมนั้นครับ ต่อมาครับขอเลือกเอ็มบัปเป้ที่โชว์ความเดือด และมันทำให้เชดนี่ต้องหวาดระแวง มันเกิดขึ้นในเกมกับโปแลนด์ ฝรั่งเศสนำแล้ว1-0 บอลเริ่มผ่อนคลาย แต่การยิงใส่เชดนี่ที่ทัวร์นาเมนต์นี้โคตร top form มันจึงเป็นเรื่องต้องพิจารณา จังหวะนี้ง่ายๆครับ เหมือนไม่มีอะไร อุสมานเดเบเล่ผ่านบอลให้กับเป้ ให้ไปเลือกเอาว่าจะเอายังไง เป้ขยับนิดหน่อย เหมือนจะหลอกยิงเสาไกล แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ครับ เขาแสดงความโรคจิตด้วยการอัดแม่งไปแบบนั้นเลย บอลพุ่งแรงมากครับจนเชดนี่ แม้แต่มองเห็นแต่ก็พุ่งไม่ทัน ในเกมนั้นประธานเป้ยังมีความโหดอีกหนึ่งกระทงครับ นั่นคือลูกปิดเกม3-0 ให้ภาพมันบรรยายความโหดไปแล้วกันครับ เชดนี่เนี่ยเป็นท้อเลยครับ เจอแบบนี้เข้าไป ลูกต่อมาลูกนี้ครับชอบมากเลยครับ ยกให้เองเลยคือลูกที่เป้คนเดิมครับ ยิงได้ในเกมนัดชิง เอ็มบัปเป้เล่นกันสั้นๆกับมาคัสตูราม ลูกนี้ครับมันโชว์คลาสที่สุดยอดของเขา ไม่ต้องยึกยักให้เสียจังหวะ ยิงก็คือยิง เป้ล้มตัววอลเล่กวาดมันเข้าประตูไป นี่คือการยิงในนัดชิงชนะเลิศ ใครจะคิดว่าเป้จะกล้ายิงแบบนั้นอีกแล้วครับ ลูกนี้ทำเอาแฟนบอลเนี่ยแทบหยุดหายใจ หัวจิตหัวใจของพี่เป้นั้นสุดยอดจริงๆ world class สุดๆ มันคือประตูที่ 2 ใน 90 นาที ลูกนี้โคตรสำคัญครับสำหรับกำลังใจของฝรั่งเศส และทำลายขวัญของอาร์เจนตินาได้ด้วย แต่ความมหัศจรรย์ของลูกนี้ยังไม่มากพอที่จะทำให้ฝรั่งเศสกลับมาชนะได้ครับ ลูกยิงยอดเยี่ยมตั้งแต่ปี 2006 เป็นต้นมาครับ มีนักเตะอเมริกาใต้ที่ได้มันไป มีปาวาวมาขั้นในปี 2018 แล้วก็ในปี 2022 รางวัลที่เป็นหลักฐานของความสวยงามและดูคลาสสิก ในการยิงประตูมันได้กลับมาคืนสู่ละตินอีกครั้ง ลูกสุดท้ายครับ เรียกอะดรีนาลีนได้เพียบ กับการยิงของริชาริสันในเกมกับเซอร์เบีย สวยงามราวกับบทกลแบบแซมบ้า ริชางัดบอลขึ้นมา แล้วลอยตัวคว้างในอากาศทำจักรยานอากาศฟาดมันเข้าไปอย่างเหนือชั้น บอลพุ่งผ่านทุกอย่างก่อนที่จะไปกระทบตะข่ายเป็นสิ่งสุดท้าย ลูกนี้ผ่านการพิจารณาแล้วว่าสไตล์ซัมบ้าล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย นับถือน้ำใจของริชาริสันที่กล้ายิงจริงๆ ดูกี่ครั้งมันก็ยังสวยเหมือนเดิมครับตวัดเป็นตะกร้อเลย การจัดระเบียบร่างกายพอดิบพอดีมากๆ ความสวยนี้สามารถเอา motion สวยๆนี้ไปทำโลโก้อะไรสักอย่างได้เลยครับ ริชาริสันเผยภายหลังว่าประทานโทษครับ ผมไม่ได้ฟลุกนะครับ ซ้อมมานะครับลูกนี้ครับถูกโหวตให้เป็นลูกยิงยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเป็นลูกยิง the best ประจำบอลโลกครั้งนี้เลย เหมาะสมหรือไม่ครับเพื่อนๆ ยังมีงามๆอีกหลายลูกครับ ลูกที่แรดฟอร์ดตะบันฟรีคิกไซเวล นั่นก็เฉียบมากๆ มันแรงและน้ำหนักได้อารมณ์ บอลมันพุ่งเข้าสามเหลี่ยมไปอย่างสะใจ ลูกฟรีคิกอีกลูกที่งามไม่แพ้กันเป็นของเม็กซิโก จากลูกยิงของหลุยส์ซาเวดมันเป็นฟรีคิกระยะไกลที่สมบูรณ์แบบ บอลตั้งตรงกลางพอดีเป๊ะ ซาเวดปั่นแบบโค้งๆให้เห็นกันจะๆบอลเหินขึ้นแล้วฮุกเข้ากรอบอย่างรุนแรงปานจรวด แต่น่าเสียดายที่จบเกมทั้งสองกอดคอกันตกรอบซะอย่างนั้นครับ หรือจะเป็นลูกยิงสายทีมเวิร์กที่ริชาริสันยิงใส่เกาหลีใต้ก็เด็ดเช่นกันครับ เขาโชว์สเต็ปแซมบ้ากระชิ่งกันแบบฉุบฉับ แล้วก็ไปจบสกอร์กันแบบง่ายๆ บราซิลมีลูกยิงแนวๆนี้อีกลูกครับ ในเกมกับโครเอเชีย ที่พวกเขาเล่น 1-2 กัน แล้วเป็นเนย์มาร์ที่ปิดจ็อบได้แบบสะใจ เนย์มาร์ยิงหลบบล็อกอัดเสยคานไปเลย มันยอดเยี่ยมจริงๆ สุดท้ายแล้วนะครับ ตกหล่นลูกไหนไปบ้างก็ต้องขออภัย มาแชร์เรื่องราวกันได้นะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบลูกไหนกันบ้างในฟุตบอลโลกที่ผ่านมา มาคนละเมนครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ